สวัสดีครับ เป็ดน้อยครับผมนะ วันนี้เป็ดน้อย พามาขุดข่านะครับ ขุดข่านะครับผมนะ ขุดข่า ข่าเหลืองนะครับผม <laughs> ดินแข็งมากเลยนะครับ ดินแข็งมากเลยนะครับผม ดินแข็งมากนะครับ เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆหน่อยเนาะ เป็นดิน เนี่ย ดินดานนะ ดินดาน ดินดาน ดินดานแล้วเป็นดินเหนียวด้วยนะครับผม ดินดานแล้วก็ดินเหนียวด้วยนะครับ การขุดข่าก็ไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ผมก็อาศัยหาใช้จอบนะครับ ใช้จอบ ขุดรอบๆนี้ไปก่อนนะครับ ขุดรอบไปก่อน แล้วก็เอาเสียมครับ ใช้เสียมขุดอีกทีหนึ่ง เซาะๆเข้าไปใต้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาจอบงัดขึ้นมานะครับผมนะ แล้วค่อยมาจัดสรรระเบียบข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก <laughs> ขุดข่านะครับผม โอ้ย นะครับ นี่ เรื่องสเหงื่อโชกเลยนะครับผมนี่ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่ ผมขุดชั่วโมงหนึ่งแล้ว มันเป็นดินเหนียวด้วยครับ ดินเหนียวดินดานด้วยนี่ ดูอ่ะนี่ ดินประมาณนี้นะครับผม หน้าแล้งยังดีหน่อย เคาะๆเหมือนกับว่าดินมันแตกเนาะ ง่าย แต่ถ้าหน้าฝนนี่ขุดไม่ได้เลยตรงนี้ หน้าฝนนะขุดไม่ได้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับ การขุดข่านะครับ ไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะ ถ้าปลูกดินแบบดินร่วนๆนะ เหมือนทางฝั่งทางนู้นนะครับผมนะ อย่างนู้นเลยนะครับ แบบนั้นไม่ใช่ปัญหา ขุดง่ายนะครับผม แต่อันนี้เป็นดินเหนียว มันเป็นดินเหนียวอย่างนี้มันขุดยากนะครับผมนี่นะครับ นะ โอเคนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมไปขุดอีกทีก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาเสียมแซะๆก่อน เดี๋ยวงัดขึ้นมา เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมไปขุดก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะใช้จอบ เสียมเนี่ยขุดเซาะร่องให้มันได้ครับ แล้วค่อยงัดอีกทีหนึ่งครับ ง่าย โอ้ ลิ้นห้อยแล้ว <laughs> ลิ้นห้อย จะงัดแล้วครับ จะงัดแล้วตัวนี้ จะงัดทางงัดเลยตัวนี้ จะงัดแบบนี้เลยครับผม งัดเสร็จค่อยดึงไปเคาะเอาดินออกทีหนึ่งครับ ได้แล้วครับนี่ ได้แล้วครับ ไหวหรือเปล่าเนาะ นี่มันจะหนักนะนี่ นะ เดี๋ยวผมจะมาดึงมาตรงนี้แล้วครับผม ต้องหาตัวช่วย ต้องหาตัวช่วย หนึ่ง สอง ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยแกะออก โอ้ ได้แล้ว <laughs> สุดยอดจริงๆ มีดดินเหนียวเนาะนะครับผมนี่ โอเคครับ มา เดี๋ยวผมชำแหละก่อนครับผม ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการล้างแล้วเด้อ เมื่อตัดรากตัดอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ล้างครับ ใช้สกอตไบรท์นี่แหละนะครับผม ล้างถูให้มันสะอาด ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ จะไล่ขั้นตอนหน่อยครับผม ตั้งแต่เริ่มขุด ตัดราก ก็มาแต่งให้มันสวยอย่างนี้นะครับผมนะ แล้วก็มาล้างดินออก ไม่ได้ง่ายเลยเด้อ อาชีพทำข่า แต่ทำแบบลวกๆ แบบไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าเราก็เลือกเอาแบบว่าให้มันดูดีหน่อยเนาะ เอาไปก็ไม่ต้องทำความสะอาดต่ออีกเลย เอาไปก็ซอย หั่นซอยทำกับข้าวเลย <laughs> นะครับ ก็จะล้างไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมได้อันนี้ก็ได้นะประมาณ10 กิโล วันก่อนได้10 กิโลกอหนึ่งได้10 กิโล7 ขีด อันนี้ก็พอๆกันอาจจะ เกือบจะได้เยอะกว่าอีกนะนี่ <laughs> เต็มตะกร้านั้นเลยเอามาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวล้างก่อนเด้อนะครับผมนี่ ล้างก็อย่างนี้แหละนี่นะครับผม ยังไม่สะอาดนะเดี๋ยวจัดระเบียบอีกนิดนึงนะครับผมนะ โอเคครับมาเดี๋ยวพบกันใหม่ เสร็จแล้วครับข่าล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้4 ทุ่มแล้วครับนี่ <laughs> ตั้งแต่6 โมงครับตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับผมนี่เรียบร้อย <laughs> นะครับตั้งแต่เริ่มต้นขุดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นขุดก็5 โมงเย็นนะครับผมนะตอนนี้ก็ กว่าจะตัดกว่าจะล้างอะไรเสร็จก็4 ทุ่มแล้วครับนี่4 ทุ่มแล้ว <laughs> โอ้เพื่อนๆอย่าดูสิกว่าจะได้ แต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนี่ เรื่องการขุดข่านะครับผมนะ จนได้ส่งให้ ลูกค้านะครับผมเนาะ ต้องทำอย่างนี้เลยต้องล้างให้มันสะอาดนี้เลยนะครับผมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผม นี่แหละ อาชีพขุดข่านะครับ เอาแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปเป็ดน้อยจนจบนะครับขอบคุณครับ